สวัสดีครับผมบอยรีวิวของนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว TRAXXAS UDR ตัวแรงกันนะครับ โคตรสวยเป็นรถแบบรถสเกลที่สเกลเหมือนจริงแล้วก็ที่สำคัญคือแรงมากๆนะครับผมระบบช่วงล่างของเขานี่ ดูดิ มันคือรถ short course ที่ โคตรน่าเล่น อันนี้คือน่าเล่นน่าเล่นมากๆนะครับ ราคาอยู่ที่ 33,000 บาทนะครับ เป็นรถบังคับอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงมากๆด้วยครับ รูปลักษณ์ภายนอกของเขานะครับ ดูสวยมาก และยางตัวนี้ที่ติดรถมานะครับ เป็นยางของ BF Goodrich เลยนะครับ เขาซื้อลิขสิทธิ์ถูกต้องด้วยนะครับ ภายในมีคนขับ มีตัวคอนโซลกลาง มีคนนั่ง navigator นั่งอยู่ข้างๆ ถังดับเพลิง มีตัวแกนโช้คนะครับ ตัว sub โช้คของตัว Fox นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวหลอกเฉยๆนะทำเป็นแบบสเกล มีพัดลมด้านหลัง ล้ออะไหล่อยู่ด้านหลังอีกนะครับ โอ้ แล้วดูนี่ ตัวลิงก์ตัวโช้คของเขานะฮะ นี่แบบโคตรเทพอ่ะ อันนี้คือชอบอ่ะ เวลามันลงแล้วมันแบบ เฮ้ย มันน่าเล่น อันนี้น่าเล่นจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูสเปคคันนี้กันก่อนดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับจะรองรับแบตเตอรี่ตั้งแต่ 2 เซลล์นะครับ 3 เซลล์แล้วก็ 4 เซลล์นะครับ แต่ต้องใช้แบบว่าควบคู่กันนะครับ 2 ก้อนนะครับ พร้อมๆกันเหมือนตัว XRT เหมือนตัว XMAX เลยนะฮะ ความเร็วมาถึง 50 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ ระบบขับเคลื่อนของเขาเป็นแบบ 4 wheel drive นะฮะ Remote Control ของ TRAXXAS Link ตัว body ภายนอกตรงนี้นะครับ มันสามารถถอดตัวพลาสติกตัวนี้ออกมาได้นะครับ แต่พลาสติกของแบบของ UDR เขาแน่นหนามากอ่ะเขาดูแบบ โคตรแน่นหนา พอถอดมาเสร็จมันก็จะเป็นตัวโครงแชสซีแบบนี้นะครับ เพียวๆ คนนะครับเอาไปแต่งนะครับ ใส่ชุดอลูด้านข้างพวกนี้ใส่เป็นชุดแต่งอลูมิเนียมใส่อะไรต่ออะไร เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ของแต่งแบบเยอะมากๆ แล้วแบบน่าเล่น น่าเล่น ตัวชุดไฟตัวนี้นะครับ speed นะครับของเขานะครับเป็น VXL 6S นะครับ สามารถรองรับแบตเตอรี่ได้ถึง 6 เซลล์นะครับผม ตัวมอเตอร์เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ระบบชุดเกียร์นะครับก็จะมีตัวลูก diff นะครับอยู่ตรงกลางด้วยนะครับ ก็จะเหมือนตัว XRT เหมือนตัวรุ่นพี่เลย มีไฟหลังมีไฟหน้ามาพร้อมเสร็จสรรพเลยนะครับ โช้คเป็นโช้คอลูมิเนียมมาจากโรงงานเลย ไม่ชอบว่ะ โยนเล่นได้ทั้งวันอะอย่างเงี้ย โคตรดีโช้คหน้าก็4ต้นโช้คหลังก็4ต้นรวมเบ็ดเสร็จแล้วนะครับโช้คมีทั้งหมด8ต้นนะครับสำหรับ UDR นะครับและนี่ครับตัวใต้ท้องของเขานะครับตัวนี้เป็นแขนลิงก์แบบนี้ เจ๋งว่ะรุ่นนี้เทคนิคการใส่แบตเตอรี่นะครับไม่เหมือนกับรถบังคับทั่วๆไป วิธีการใส่แบตเตอรี่เราต้องหงายท้องเขาขึ้นมาแบบนี้นะครับจะมีตัวเปิดกดเปิด ดึงออกมาถาดแบตจะอยู่ด้านในตรงนี้นะครับผมเลือกใช้เป็นตัวแบตเตอรี่นะครับ3เซลล์นะครับ 5,000 มิลลิแอมปลั๊กของเขานะครับมันจะเป็นตัวช่องเสียบอยู่แบบนี้เลยนะครับเห็นไหมฮะมันจะเป็น built-in อยู่ข้างในตัวรถเลยนะครับจะไม่มีสายไม่มีอะไรออกมาเสียบแบตเข้าไปอย่างเดียวเสร็จล็อกแบตครับให้ดี นี่เรียบร้อยวิธีการใส่แบตเตอรี่ของ UDR เนี่ยค่อนข้างที่จะยุ่งยากเลยนะ มันเป็นรถสเกลอ่ะ มันเป็นรถที่แบบว่าเน้นความสวยงามด้วยเพราะฉะนั้น มันเลยถอดกระดองไม่ได้ เรียบร้อย ผมนี่ชอบจริงๆเลยสำหรับช่วงล่างของ UDR เนี่ยแม่งแบบ ช่วงล่างมันเทพอะเวลาที่เรากดเปิดนะครับมันจะมีไฟโชว์แสดง มันจะบอกถึงค่าความร้อนค่าโวลต์แบตถ้าเกิดว่าเวลาแบตมันหมดมันอ่อนมันอะไรพวกนี้ไฟตรงนี้มันจะกระพริบแต่ถ้าเกิดว่าเป็นปกติมันจะไม่กระพริบแบบนี้ไฟหน้าหลังนะครับเวลาเราจะเปิดนะครับมันจะต้องล้วงเข้าไป กดเปิด นะ ยกอ่ะ โอ้ยโอ้ยเอียดเอียดไฟหน้าติดแล้วนะครับคือสว่างมากโคตรสว่างวิ่งให้ดูไฟท้ายนะครับ เบรกแม่ มีไฟเบรกด้วยไฟปรับระดับได้ด้วย นี่สว่างน้อย สว่างมาก ปิดได้2 step รุ่นนี้นะครับเขาจะไปแข่งกับตัว Slate ในตัวฟันเดย์นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าสู้เขายาก สู้ไม่ได้ คือพูดตรงๆนะพูดตรงๆนะมันสู้เขาไม่ได้คือถ้าเกิดเอาไปแข่งขันนะครับมันไปสู้กับตัว Slate ไม่ได้เพราะว่าตัว Slate เนี่ยมันเป็นรถคล้ายๆกับรถ buggy หรือว่ารถ XRT ย่อส่วนลงมานะครับมันจะโดดได้ดีกว่าในรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้เนี่ยเอาไปเล่นแบบสเกลปีนป่ายเอาเป็นแบบว่าทางเรียบแรลลี่อะไรพวกนี้ผมว่ามันจะเหมาะมากกว่านะครับแต่ประเทศไทยครับผม ของเราคนบ้าเยอะครับ มีคนเอา UDR ครับ เอาไปทำให้มันแข่งกับ sled ได้ เอาไปกระโดดเนินไปจ้ำเนินนะครับ เดี๋ยวรอดูเลยครับว่างานครั้งนี้นะครับ Fun Day Party ที่จะถึงนี้นะครับ ที่จัดกันที่สนาม New RC นะครับ อยู่ที่เฉลิมพระเกียรติ 30 นะฮะ ใครที่อยากเห็นตัวจริงนะครับ อย่าลืมนะครับวันที่ 28 นี้นะฮะ ไปดูกันได้นะครับ พฤษภานี้นะครับ ไปสัมผัสดูได้หรือว่าใครที่ยังไม่มีรถหรือว่ายังตัดสินใจอยู่นะครับ ผมแนะนำว่าให้ไปที่งานก่อนนะครับ วันแข่งเพื่อที่เราจะไปเห็นอาการการวิ่งของรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับ ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยอันไหนมันเหมาะกับเราที่สุดนะครับ แต่สำหรับผมนะ ผมจะชอบ XRT ที่สุด ที่สุดของที่สุด มัน the best เลย XRT เนี่ย XMAX ก็สู้ไม่ได้บอกเลย <laughs> รอดู ใครว่างวันที่ 28 นี้นะครับ มาดูนะครับ มาดูงานแข่งรถที่สนุกที่สุดในประเทศไทยนะครับ ลองมาดูกันได้นะครับ และถ้าเกิดใครที่อยากได้รถสเกลเท่ๆ แรงๆ แบบนี้นะครับผมแนะนำว่าให้ซื้อกับตัวแทนจำหน่ายของ NSP นะครับ ต้องซื้อรถที่มีบัตรสมาชิกของ NSP เท่านั้นนะครับ เพราะว่าการรับประกันการดูแลหลังการขายการที่เราจะเอาไปแข่งในสนามกับเขาที่เขาจัดงานเนี่ยแข่งฟรี แล้วก็มีส่วนลดต่างๆสำหรับสมาชิกนะครับ การซื้ออะไหล่การซื้อล้อซื้อยางซื้อ body ซื้ออะไรพวกนี้จะมีส่วนลดเยอะแยะมากมายเลยครับสำหรับ NSP นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบไปซื้อรถหิ้วเข้ามาเองอะไรเองนะ แล้วอยากจะมาสมัครสมาชิก NSP นะ ก็สมัครได้นะครับ แต่แพง 5,000 เพื่อที่จะมาเอาส่วนลดของตัวอุปกรณ์อะไหล่ต่างๆ นานานะครับ ก็แนะนำว่าให้ซื้อรถที่ NSP ครับ จบที่เดียว แล้วเขามีโปรโมชั่นเยอะด้วยเดี๋ยวมีลดมีแลกมีแจกมีแถม ไปซื้อรถทีไปซื้ออะไรที่ก็ได้อย่างอื่นติดไม้ติดมือกลับมาตลอดก็ไม่รู้เป็นอะไรนะฮะสำหรับที่นี่สำหรับใครที่อยากได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ด้านใต้คลิปนะครับ ก็ลองเข้าไปดูกันได้สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผมบ๊ายบาย